เคยไหมครับที่รู้สึกเหมือนว่าข้างในใจของเราเนี่ยมันมีสงครามขนาดย่อมๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา วันนี้เราจะมาลองสำรวจเรื่องราวที่ โอ้โห ทรงพลังมากๆเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องของการเผชิญหน้ากับปีศาจในใจ แล้วก็ค้นพบอาวุธทางปัญญา ที่จะนำไปสู่ชัยชนะได้ในที่สุด เอาละครับ เรื่องราวนี้เนี่ยเริ่มต้นที่ผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อของเธอก็คือบัว เธอตื่นขึ้นมาพร้อมกับความเจ็บปวดทั่วร่างกายเลยครับ แต่เชื่อไหมครับว่าแผลที่มันสาหัสที่สุดเนี่ยกลับเป็นแผลที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า มันเหมือนกับเป็นโซ่ตรวนของความรู้สึกผิด ที่มันมัดใจของเธอไว้แน่นเลย คือความรู้สึกรังเกียจตัวเองเนี่ยมันค่อยๆ กัดกินใจของบัวจากข้างในเลยนะครับ มันรุนแรงถึงขั้นที่ว่า แม้แต่พระพุทธรูปที่อยู่บนหิ้งพระในบ้านตัวเองเนี่ย เธอยังไม่กล้าที่จะมองสบตาเลย มันเหมือนกับว่าเธอกำลังบอกตัวเองว่า เธอไม่คู่ควรกับความสงบสุขใด ๆ อีกแล้วในชีวิตนี้ แล้วลองฟังคำพูดที่มันหลุดออกมาจากปากของบัว ในตอนที่เธอสิ้นหวังที่สุดนะครับ เธอบอกว่า ค่อยย่าน ย่านว่าคืนนี้ค่อยสิออกไปกินคน แค่ประโยคสั้นๆ นี้ประโยคเดียวเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นถึงความกลัวที่มันดำมืดที่สุดในใจของเธอ ความกลัวที่เธอต้องสู้กับมันอยู่คนเดียว แต่แล้วในตอนที่ทุกอย่างมันดูมืดมนไปหมดเนี่ยนะครับ ก็เหมือนมีแสงสว่างเล็กๆ ส่องเข้ามา แสงสว่างนั้นก็คือเพื่อนเก่าของเธอที่ชื่อทิดคำ เขาไม่ได้มาเพื่อจะซ้ำเติมหรือตัดสินอะไรเลยนะครับ แต่เขามาพร้อมกับยา เป็นยาที่ดีที่สุดทั้งสำหรับรักษาแผลที่กาย และที่สำคัญยิ่งกว่า คือยาสำหรับรักษาแผลที่ใจครับ สิ่งที่ทิดคำมอบให้บัวเนี่ยมันเป็นมุมมองที่เรียบง่ายมากๆเลยนะครับ แต่ว่ามันลึกซึ้งจริง ๆ เขาอธิบายให้ฟังว่า ไอ้แผลที่กายเนี่ยเราก็ใช้ยาสมุนไพรรักษาไป แต่แผลที่มันอยู่ในใจ แผลที่มองไม่เห็นเนี่ยมันต้องการยาอีกขนาดหนึ่งเลยนะ ยาขนาดนั้นก็คือธรรมะนั่นเอง ทิดคำพูดกับบัวด้วยความเมตตาเลยนะครับ เขาให้ปัญญาที่สำคัญมาก คือคำพูดของเขาเนี่ยมันช่วยเปลี่ยนมุมมองของบัวที่มีต่อตัวเองไปเลย จากที่เคยมองว่าตัวเองเป็นปีศาจ เป็นสัตว์นรก ให้กลับมาเห็นว่า เฮ้ย จริง ๆ แล้วข้างในเธอก็ยังมีความเป็นคนหลงเหลืออยู่นะ แหม่ แต่ว่าแค่คำพูดปลอบใจอย่างเดียว มันก็คงไม่พอใช่ไหมครับ ทิดคำก็เลยมอบอาวุธ ให้บัวถึงสองชิ้นเลยครับ เป็นอาวุธที่จะเอาไว้ใช้สู้ในสนามรบที่มันอยู่ในใจของเธอเอง อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นอะไร เรามาดูกันเลยดีกว่า อาวุธชิ้นแรกเลยนะครับก็คือสติ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะ มันคือการฝึกให้เราเป็นแค่ผู้ดูครับ ดูความรู้สึกของตัวเอง แทนที่เราจะโดดเข้าไปคลุกวงใน แล้วก็ถูกความรู้สึกนั้นกลืนกินไปเลยเนี่ยบัวได้เรียนรู้ที่จะถอยออกมาสักก้าวหนึ่ง แล้วก็มองไอ้ความหิวโหยที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เหมือนเรามองก้อนเมฆที่มันลอยผ่านไปบนฟ้า คือมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา ทีนี้ทิดคำก็เลยสอนวิธีการฝึกสติแบบเป็นขั้นเป็นตอนเลยครับ มี สี่ ขั้นตอนง่ายๆนะ ขั้นแรกเลยคือแค่รับรู้ว่าอ่ะแรงกระตุ้นมันมาแล้ว ขั้นที่ สอง ก็เพ่งจิตตามดูความรู้สึกนั้นไป ขั้นที่ สาม ก็แค่แปะป้ายให้มันครับกำหนดในใจว่า หิวหนอ และสุดท้ายขั้นตอนที่ สี่ ก็คือการเฝ้าดูมันไปเรื่อยๆ อย่างอดทน จนเราเห็นความจริงด้วยตัวเองว่า อ๋อ ทุกอย่างมันก็แค่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวมันก็ดับไปเอง เอาล่ะครับ มาถึงอาวุธชิ้นที่ สอง นั่นก็คือ โยนิโสมนสิการ หรือถ้าจะให้พูดง่ายๆก็คือ การคิดเป็น หรือการคิดให้ถูกทางนั่นเองครับ มันเป็นทักษะในการพลิกมุมมองของเราเลยนะ พลิกมุมมองต่อความทุกข์ที่เรากำลังเจออยู่เนี่ย ให้มันกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเลย พลังของมันเนี่ยเห็นได้ชัดเจนมากๆเลย เมื่อความคิดของบัวมันเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ จากที่เคยคิดว่าข่อยมันซวยข่อยเป็นผี กลายมาเป็นมุมมองใหม่ที่บอกว่า ไม่ นี่คือบททดสอบ นี่คือโอกาสที่จะให้เราได้เห็นความจริงของชีวิต แล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่ต้องบอกว่า บีบคั้นหัวใจที่สุดแล้วครับ พอพระอาทิตย์ตกดินเท่านั้นแหละครับ บัวก็ต้องเผชิญหน้ากับบททดสอบที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอ โดยมีอาวุธแค่สองชิ้นที่เพิ่งได้เรียนรู้มาสดๆร้อนๆนี่แหละ สงครามภายในมันเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ พอยิ่งมืด ไอ้แสงสีแดงร้อนๆที่อยู่ในอกของบัวเนี่ย มันก็ยิ่งลุกโชนขึ้นมา รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ น่ากลัวมากๆ เสียงสวดมนต์ของบัวตอนนั้นนะครับ มันสั่น มันเต็มไปด้วยความกลัวสุดขีด แต่ว่าจากข้างนอกห้องเนี่ย มีเสียงภาวนา พุทโธ พุทโธ ของทิดคำดังขึ้นมาเป็นเสียงที่หนักแน่นมากๆ เสียงนี้แหละครับที่ทำหน้าที่เหมือนเป็นสมอ คอยดึงสติของบัวเอาไว้ ไม่ให้ถูกพายุอารมณ์พัดจนเตลิดไป ข้างในตัวของบัวตอนนั้นนะครับ ความหิวโหยมันปะทุขึ้นมาเหมือนกับลาวาเลยร้อนระอุเดือดพล่าน มันเป็นความทรมานที่แบบ โอ้โห แสนสาหัส แล้วก็พร้อมที่จะระเบิดออกมาทำลายทุกอย่างให้พังพินาศไปเลย แล้วมันก็มาถึงจุดที่เรียกว่าจุดแตกหักเลยก็ได้ครับ เป็นวินาทีที่บัวรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วกำลังจะแพ้แล้วกำลังจะควบคุมตัวเองได้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ในวินาทีวิกฤตนั้นเองครับ ก็มีเสียงของทิดคำตะโกนเข้ามา เป็นคำแนะนำที่สำคัญที่สุดในคืนนั้นเลย ทิดคำไม่ได้บอกให้บัวไปสู้กับร่างกายนะครับ ไม่ใช่ แต่เขาบอกให้วางร่างกายลง ไม่ต้องไปสนใจมัน แล้วหันกลับมารักษาที่ใจ ปกป้องใจของตัวเองไว้ และพอค่ำคืนที่แสนยาวนานนั้นมันผ่านพ้นไป บรรยากาศทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเลยครับ มันกลายเป็นความรู้สึกโล่งใจ แล้วก็เป็นการตระหนักรู้บางอย่างที่ลึกซึ้งมากๆ เพราะในที่สุดบัวก็รอดจากคืนนั้นมาได้ แต่ชัยชนะที่แท้จริงของบัวเนี่ย มันไม่ใช่ว่าความเจ็บปวดมันหายไปหมดนะครับ ไม่ใช่เลย แต่เป็นการที่เธอได้ค้นพบความจริงที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก นั่นก็คือ เธอพบว่าตัวเธอเองเนี่ยแข็งแกร่งพอที่จะทนกับมันได้ต่างหาก และนี่แหละครับ คือแก่นคือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดนี้เลย ธรรมะเนี่ยไม่ใช่ยาที่กินเข้าไปแล้วความเจ็บปวดมันจะหายไปเป็นปลิดทิ้งนะ แต่มันคือเกราะครับ เป็นเกราะที่เอาไว้ป้องกันใจทำให้ไอ้ความเจ็บปวดทางกายที่มันรุนแรงแค่ไหนก็ตามเนี่ย ไม่สามารถทะลุทะลวงเข้ามาทำร้ายใจของเราได้อีกต่อไป เรื่องราวของบัวในคืนนั้นก็จบลงด้วยภาพที่เธอนอนหมดแรงอยู่บนพื้นครับ แต่ในแววตาของเธอเนี่ยมันมีประกายของความหวังเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก เป็นความหวังที่ได้มาอย่างยากลำบาก แล้วก็เต็มไปด้วยความรู้สึกขอบคุณ ที่อย่างน้อย เธอก็ไม่ถูกทอดทิ้งให้สู้เพียงลำพัง พอได้ฟังเรื่องของบัวแล้วเนี่ย มันก็ชวนให้เราย้อนกลับมามองที่ใจของตัวเองเหมือนกันนะครับว่าไอ้ความหิวโหยที่ซ่อนอยู่ในใจของเราแต่ละคนเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ บางทีมันอาจจะมาในรูปของความโกรธ ความโลภหรืออาจจะเป็นความกลัวบางอย่าง แล้วเครื่องมือที่เรียกว่าธรรมะเนี่ยจะเข้ามาช่วยให้เราเผชิญหน้ากับปีศาจในใจของเราได้อย่างไรบ้าง